สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ BRY MOTO สาขาพิมายนะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่น Forza ตัวใหม่นะครับผมนี่เพิ่งมาลงเลย เราอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ กุญแจมาเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้เตาแก๊สเขาเรียกว่าได้มาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นี่ครับ ประกับใหม่ประกับใหม่เราได้ประกับใหม่มา ปุ่มนี้คือตัวไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟพาร์ทแต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้เนาะทีนี้ตัวนี้ก็คือปุ่มเปิดปิด traction control ส่วนปุ่มนี้คือแต่ปรับใหม่แล้วกดง่ายกว่าเดิมกดง่ายกว่าเดิมมากเลย อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ส่วนตัวนี้คือปุ่มขึ้นลงของชิวหน้านะครับ กดขึ้นกดลง มันรู้สึกว่ามัน control ง่ายมาก เนี่ยครับ control ง่ายมากเลย สัมผัสง่ายมาก ทีนี้ นี่ครับ อันนี้คือเปลี่ยนใหม่ แต่ก่อนเป็นเข็มใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว มา เรามาดูกันว่าหน้าจอนี้มีอะไรมั่ง อันดับแรกนะครับ เปิดหน้าจอมา ไฟ Honda อย่างสวย สวยไหมครับ นี่หน้าจอเหมือนตัวสปอร์ตเลย เป็นเหมือนตัวบิ๊กไบค์ไปเลยนะครับ เปิดหน้าจอมา ทีนี้หน้าจอเริ่มต้นมันจะมีอะไรมั่ง อันนี้คือระดับน้ำมัน ส่วนปุ่มนี้ก็คือ traction control เปิดปิดได้ เปิดปิดปุ่มที่ผมบอกกันเลย เวลาเราปิดเราก็กดแช่ไว้ มันก็จะขึ้นปิด ถ้ากดแช่อีกหนึ่งครั้ง เปิดนะครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนทุกอย่าง อันนี้แจ้งเตือน อันนี้ก็แจ้งเตือนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือความเร็ว เวลาเราขับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือรอบ เวลาเราบิด ตัวนี้มันสามารถเซตหน้าจอได้ว่าเราอยากเซตเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราจะเซตหน้าจอเรากดฝั่งขวา มันจะมาเป็นไมล์รวมก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้มีการขับขี่มันยังเป็นศูนย์โลอยู่นะครับ กดขวาอีกหนึ่งครั้ง มันจะมาเป็นตัวนี้ น้ำมัน นี่ ก่อนที่จะมาเป็นถังน้ำมัน มันก็จะมี trip A trip B แล้วก็น้ำมันที่เหลือในถังของ trip A trip B เนี่ยครับ มันก็จะขึ้น สามารถเซตได้ เวลาเรากดกลับเรากดฝั่งซ้ายนะครับ ปุ่ม control ที่ผมบอก แล้วก็กดลง กดลงอันนี้ก็จะเป็นรูปถังน้ำมัน พอเรากดลงมารูปถังน้ำมันกดไปฝั่งขวา อันนี้มันก็จะมีบอกนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ กดฝั่งซ้ายมาอีกหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือ trip A trip B จับกิโล สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเราขับจากบ้านเราไปถึงที่เราจะไปกี่กิโลเนี้ยครับ เราสามารถจับได้ จับ trip A trip B ได้ พอมันขึ้นมันก็จะขึ้นเป็นตัวนี้ รูปอยู่ตรงเลขศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์นี้ เวลาเราจะเซตเราก็กดฝั่งขวาแช่ไว้ปุ๊บ มันก็จะกลับมาเซตเป็นศูนย์เหมือนเดิม อันนี้ลองเล่นนะครับอันนี้ไม่ได้มาสอนนะ รถเพิ่งมาลงเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออุณหภูมิข้างนอก ส่วนตัวนี้ก็คือเวลา อ่ะ ทีนี้ อันที่สี่คือตั้งค่าหน้าจอ ตั้งค่าเรากดขวามาหนึ่งครั้งปุ๊บ เห็นไหมครับเราสามารถเลือกได้อันที่สอง เรากดเข้ามา อันนี้ ตัวนี้คือ เนี่ยครับ หน้าจอเมื่อกี้ที่เราเห็นใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือหน้าจอเริ่มต้นเมื่อกี้ที่เราเห็นกัน เราสามารถเลือกได้บาร์ อะไรนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเราอยากได้แบบไหนถ้าตัวนี้ก็เหมือนตัวบิ๊กไบค์เหมือนกัน ตัวนี้ก็สวยแต่ผมชอบผมจะชอบเป็นตัวนี้มากกว่า ตัวนี้สวยดีนะครับ แล้วแต่คนชอบอันที่สองเลื่อนลงมา ตัวนี้ก็คือปรับความสว่างหน้าจอนะครับถ้าเราเลื่อนขึ้นมา สีดำตัวนี้ออโต้ก็คือปรับ หน้าจอว่าสว่างมันมันจะปรับเหมือนประมาณว่ามันจะดู ความสว่างข้างนอก ว่าสว่างแค่ไหนประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราชอบแบบ manual เนาะเราก็เลื่อนลงมาสีดำเป็น manual อย่างนี้เราก็เลื่อนมาฝั่งขวาเนี่ยมันก็สีดำมันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ เราก็ปรับขึ้นเราชอบหน้าจอสว่างแค่ไหน นะครับเราชอบหน้าจอสว่างแค่ไหนเราก็ปรับเอานะครับ ส่วนอันนี้ผมจะเซตเป็นของทางโรงงานไว้ก่อนออโต้เนาะถ้าสมมุติว่ามีลูกค้ามาซื้อก็ค่อยปรับให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ อันที่สาม อันนี้อันที่สามก็คือ เหมือนประมาณว่าหน้าจอทีมหน้าจอเราชอบแบบไหนอันนี้แบบขาว แบบขาวก็จะเป็นสีขาวไปเลย อันนี้สีดำก็สีดำไปเลยแต่ถ้าเราเปิดสีดำแบบเนี้ยเวลาขับตอนกลางวันอ่ะมันจะไม่ค่อยสว่างนะครับ แต่ถ้าเราปรับสีขาวแบบนี้เราขับตอนกลางวันมันจะสว่างแต่ว่าตอนกลางคืนมันจะแสบตาเพราะฉะนั้นถ้าผมแนะนำผมจะแนะนำให้เป็น auto auto มันจะปรับตามเวลาเลยสมมุติว่าเราขับตอนกลางคืนมันก็จะเป็นสีดำให้เวลาเราขับตอนเช้ากลางวันมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ ผมชอบนะตัวใหม่ ดีมากเลยลูกเล่นเยอะมาก ทีนี้เลื่อนลงมาอีกอันหนึ่ง ตัวนี้ เราก็สามารถปรับได้แล้วแต่เราชอบ นะครับแล้วแต่เราชอบเลย อ่ะทีนี้ ทุกคนอยากรู้ว่าเวลาเชื่อมต่อบลูทูธรถซิงค์เขาเชื่อมต่อกันยังไง ผมไปแอบเล่นมา เนี่ยครับเราเลื่อนลงมาตรงตรงนี้ นะครับคำว่า Generally แล้วก็เราก็ กดไปฝั่งขวา ฝั่งขวาอันแรกนี้ ฝั่งขวาอันแรก มันจะเป็น ตั้งค่าวันที่ตั้งค่าเวลา เรากดฝั่งขวาปุ๊บหนึ่งครั้งเนี่ยครับมันจะมาเป็นให้เราเซตหน้าจอ อันนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงสีดำเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นตั้งวันที่ เดือน ปีอันนี้เป็นเวลา เป็นนาทีแล้วก็อันนี้คือยี่สิบสี่ สิบสองจะเป็น ชั่วโมงนะครับว่าเราจะตั้งเป็นแบบไหนเป็นชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงประมาณนี้ เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับเวลาเราตั้ง ตั้งเสร็จกดฝั่งขวาเอ้กดฝั่งซ้ายกลับมาเหมือนเดิม นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยลงมาอันที่สอง ตัวนี้ก็คือสำหรับคนไทยเขาก็จะตั้งเป็นแบบนี้กันใช่ไหมครับก็คือความเร็วก็คือกิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิก็จะเป็นองศาเซลเซียส แล้วก็ส่วนตัวนี้อัตราการกินน้ำมัน เราก็จะเอาเป็นกิโลเมตร ต่อลิตรนะครับ ส่วนมากอันนี้มันจะเป็นพวกที่ฝรั่งเขาใช้กันอันนี้แต่คนไทยเขาจะใช้อันข้างบนส่วนมากผมก็ใช้อันข้างบนนี่แหละ ประมาณนี้ อ่ะต่อเลยทีนี้ อันที่สาม อันที่สามก็คือตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนภาษาแต่ว่าของ ตอนเนี้ย ภาษาไทยยังไม่มีนะครับข้อเสียก็คือตอนนี้ภาษาไทยยังไม่มี มันจะมีแค่ภาษาอังกฤษ แล้วก็เนี่ยครับเป็นภาษาอื่นมันจะไม่มีภาษาไทย ก็ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษหรือไม่ค่อยเข้าใจก็พยายามจะไปปรับหน้าจอเล่น นะครับเดี๋ยวมันจะทำให้หน้าจอเรา เสร็จยาก ทีนี้ เราจะเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ใช่ไหมครับเราเลื่อนลงมาอันที่สี่เลยอันที่สี่ตัวนี้ แล้วก็กดไปฝั่งขวาเนี่ยครับมันจะมีคำว่า no กับ yes ให้เรากดฝั่งขวาแช่ไว้ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นตัวนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เราเราได้เลย ตอนนี้มันต้องโหลดแอปเป็นของ Honda RoadSync มา มันถึงจะเชื่อมต่อได้ผมลองเล่นแล้วตัวนี้ พอเราเชื่อมต่อมันมีอะไรมั่งใช่ไหม ก็ เยอะนะเล่นดีเล่นดีเล่นดีเลยยอมรับ ผมชอบมากเลยตัวใหม่นี่ดีกว่าตัวเก่าเยอะ นะครับชอบเลย เปิดเพลงในโทรศัพท์ได้ คุยกับ Siri ยังได้อะ โอ้สุดยอดจริง หน้าจอ จี พี เอส เราดูที่นี่เราได้เลย อ่ะทีนี้อันนี้ก็คือ service service มันเกี่ยวกับช่างนะครับเดี๋ยวช่างเขาเซตอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับช่างเดี๋ยวช่างช่างเขาจะ set set ให้ นี่ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นช่างที่เขาเซตไม่เกี่ยวกับเรานะครับ พวก oil อย่างเงี้ยครับพวกนี้แบตเตอรี่ ระดับความร้อนอย่างเงี้ยครับอันนี้เดี๋ยวช่างเขาเซตให้ไม่เกี่ยวกับเรา เรามีหน้าที่แค่ใช้อย่างเดียวพอ ประมาณนี้ เนี่ยครับเห็นไหมพอเราเปิดบลูทูธตัวเนี้ยมันจะกระพริบแล้วเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดู มันจะกระพริบแล้วเราก็เชื่อมต่อบลูทูธเราได้เลย ถ้ากรณีเราเปิดแล้วเราไม่เชื่อมต่อบลูทูธเดี๋ยวมันดับเองครับ หรือไม่เราก็ปิดกุญแจได้เลย แบบนี้ นี่เวลาปิดกุญแจขึ้นเป็น Honda เหมือนเดิม สวยมากเลยครับผม เนี่ยครับอย่างชอบเลยตัวใหม่ เปิดขึ้นมาปุ๊บ นึกว่าดูคติอ่ะนึกว่าขับดูคติอ่ะ ผมว่ามันเหมือนดูคติอยู่นะ นี่ครับชิวหน้าดูชิวหน้าก็ทำมาใหม่อย่างสูงเลย กดขึ้นกดลงเนี่ยครับ อย่างสูงเลย ผมชอบมากเลยตัวนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมไปศึกษาเพิ่มเติมมาเดี๋ยวผมกลับมาเล่าให้ฟังรีวิวให้ฟังอีกอันนี้แค่ลองมาใช้ดูเฉยๆว่าหน้าจอมันเป็นยังไงนะครับรถเพิ่งมาลงเลยอยากเล่นดูเหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับท่านไหนที่รู้แล้ว ก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผมว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ